ผมก็นึกย้อนกลับไปนะอาจารย์ว่าสมัยก่อนเนี่ยเราก็คุ้นกับคอเกินไงยังมีนางทางโทรศัพท์มีนู่นมีนี่ทางโทรศัพท์ใช่ไหมต้องการที่จะ ซื้อบริการเนี่ยก็ใช้โทรศัพท์แต่วันนี้ไม่ต้องแล้วมันออนไลน์เซ็กออนไลน์นะครับอาจารย์สุรชัยมองเรื่องนี้ยังไงครับอาจารย์ครับแล้วจะดูแลผ่าทางตันออกจากวงจรอุบาทนี้ยังไงได้
แหมอาจารย์ผมกำลังฟังอาจารย์อารักษ์อย่างสนุกเลยนะเนี่ยเพราะว่า
ครับ
เรื่องพวกนี้อาจารย์อารักษ์น่าจะเชี่ยวชาญกว่าผม เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับทางอะไรเนี่ย
<laughs> เอ๊ะไม่ใช่ไปด้วยกันเหรอ
ผม พรฮงพรฮับอะไรไม่รู้จักผมดูแต่เพจเกี่ยวกับพระกับเจ้ากับวัดเลย
<laughs> อ๋อดูอ๋อ ธรรมะธรรมโมนะ
มาธรรมโมมี
ธรรมะธัมโม
ดูไลฟ์พอสอใช่ไหม
เพื่อน ส่งไลน์มาบ้างอะไรมาบ้างก็แอบดูนิดนึง
ครับ
ครับ
นะครับจะได้ไม่ตกเทรนด์
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เป็นไปอย่างเส้นทางหรือว่า ทิศทางที่อาจารย์อารักษ์เขาเล่ามา
อืม
นี่ผมเองก็ เรื่องแบบนี้นะมันก็ จะบอกว่า ผิดถูกเนี่ยมันเป็นเชิงสังคมใช่ไหม
ครับ
ที่บอกว่าอาจารย์อารักษ์บอกว่าไม่ไปทำไปแสดงอะไรอยู่บนศีรษะใคร
อืม
อันนี้มันต้องเข้าใจว่านี่คือ สิ่งที่มันเกิดอุบัติขึ้นอุบัติใหม่ว่าไม่รู้นะอุบัติขึ้น
อืม
นะครับมันจะเป็นอุบัติหรือวิบัติไม่รู้แหละแต่ว่ามันเกิดขึ้นในยุคที่
อืม
ข้างหนึ่งคือขาข้างหนึ่งเราเห็นอยู่แล้วว่าทุกอย่างมันเป็นอยู่ในโลกออนไลน์
ครับ
โซเชียลมีเดียมันทรงพลังมาก
อืม
นะครับแล้วก็มันจะทำให้ทุกอย่างมันติดต่อสื่อสารกันอย่างใกล้ชิดทั่วโลกอย่างง่ายดายมากเลยหาเงินหาทองก็ง่าย
ครับ
อืม
เออ
นะครับแต่ว่าโดย สิ่งเหล่านี้เมื่อก่อนมันไม่เกิดหรือเกิดน้อยหรืออาจจะเกิดอยู่แล้วแต่ว่าไม่ค่อยโชว์
อืม
นะครับใช่ไหมที่อาจารย์รักว่ามีการจัดแสดงมีอะไรบ้าง
อืม
นะครับสมัยตอนเราหนุ่มๆทั้งสามคนหนุ่มๆเนี่ยเต็มที่เราก็ไปอะไรนะ
อืม อืม
มีเรื่องบริการอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้โห
อะฮะ
วัยรุ่นนี่กล้าหาญชาญชัยมากขึ้นแล้วก็น่ากลัว
อืม
เรื่องวิธีคิด นะครับ
อืม
ผมเข้าใจว่ามันมาจากสององค์ประกอบก็คือหนึ่งเรื่องของ โซเชียลมีเดียซึ่งมันเป็น ช่องทางสื่อสารที่เข้าถึงจริงๆเข้าแบบ
อืม
Public ก็ได้เฉพาะกลุ่มก็ได้
อืม
นะครับทำได้ทุกรูปแบบแล้วก็
อืม
ทุกคนสามารถทำได้เข้าถึงได้โดยเฉพาะวัยรุ่น
อะฮะ
กับอันที่สองคือมันน่าจะมาจากสาเหตุหลักคือเรื่องปากท้องเรื่องอยากได้เงินน่ะ
อืม
ผมดูนะจากน้องเขาให้สัมภาษณ์อะไรเนี่ยแอบดูไม่รู้ไม่ค่อยสนใจนะแต่แอบดูนิดนึงเป็นความรู้
<laughs> ไม่ค่อยสนใจ
เขามีอะไร
<chuckles>
มีสัมภาษณ์น้องเขาด้วยนะจาก
เออ
ช่อง YouTube
คุยกันบนเตียงเลยใช่ไหม
ช่อง YouTube ช่องหนึ่งซึ่งไอ้ช่อง
เออ
YouTube นี่ก็คือเหมือนกับเป็น
ครับ
ช่องสื่อสารช่องหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาซึ่ง
อืม
ใครก็สร้างได้
ครับ
แต่สร้างโดยการ create content ที่ต้องการยอดอะไร
อืม
ยอดวิวยอดไลค์ยอด Subscribe ยอดแชร์ งั้นถ้าเกิดช่องเพน
อืมๆ
พี่บ๊วยมานั่งทำ
อืม
ช่องแบบนี้ก็อาจจะมีคนตามน้อยๆแต่ถ้าเป็นช่องที่มี
เออ ดูแล้วเครียดไง
<laughs> character นะ
<chuckles>
มันก็จะเป็น
ครับ
เนี่ยผมแอบดูหลายช่อง
อืม
ที่เข้ามาทำกันในยุคนี้เช่นละครสั้น
อือฮึ
ละครสั้นสะท้อนสังคมหรือว่าละครสั้นที่เกี่ยวกับการทดสอบจิตใจคนในสังคมเนี่ย
อืม ครับ
พี่บ๊วยคนดูเป็นหลายแสนเป็นล้านกันนะ
อา
มันเหมือนสะใจดีอะมันเหมือนเอ้ยนี่แหละ
ครับ
สิ่งที่อยากดู
อืม
นะลองวัดใจดูซิได้ลุ้น
อืม อือฮึ
นะครับทำตัวเป็นขอทานแล้วไปขออาหารไปขอของกินแม่ค้ารถเข็นอะไรเงี้ย
อือฮึ อืม
แล้วจะมีคนช่วยไหม นะครับ
ครับเออ
ต่างประเทศก็ทำเยอะที่จีนเนี่ยทำเยอะมาก
อะฮะ
แล้วคนดูนี่หลายล้านเลย
ครับ
นะครับ
อืม
เดี๋ยวกลับมาว่าเรื่องปากท้องเพราะว่า ยุคนี้ก็ต้องยอมรับว่าจะทำมาหากินค้าขายปกติก็ยากเย็นเหลือเกินยากเข็นจริงๆ
อืม
จะลงทุนก็ต้องลงทุนขายของก็ได้กำไรทีละบาท2บาทขาดทุนสลับกันไป
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
จะทำงานก็ตำแหน่งงานไม่มีมีน้อย
อือฮึ
ใช่ไหม
อืม
จะเป็นอาชีพอิสระก็โอ้โห มันเหมือนกัดก้อนเกลือกินเหลือเกิน
ครับ
ที่สุดแล้วก็จะมี อาจจะเป็นคน รุ่นใหม่น้องๆที่อาจจะมองว่าเอ๊ะบางอย่างมันหาเงินได้ไวได้ง่าย มันก็คือหาเงินผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดีย
อืม ครับ อะฮะ
ครับเหมือนอย่างที่เราเคยพูดว่าอ้าวก็ของของเขาทุกอย่างเป็นของเขาเป็นทรัพย์สินของเขา
อืม อือฮึ ครับ
เขาเอาทรัพย์สินมาหารายได้ก็เป็นเรื่องของเขา
อา
แต่ถ้าเกิดมันมีเอฟเฟกต์ไปสะท้อนคนอื่นซึ่งตอนนี้น่ากลัวมากคือว่า
อืม
มันจะเกิดกรณีเลียนแบบกันเยอะขึ้น
อา ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าพอสัมภาษณ์ว่าใหม่ๆก็หมื่นสองหมื่นรายได้เข้ามาพอตอนนี้เป็นล้านแล้วโอ้โห
ใช่ ครับอือฮึ
หูผึ่งเลย หูผึ่งเลย
อืม
มา
อะฮะ
ทำไมวัยอย่างเรามันทำไม่ได้ทำได้ก็คงทำนะ
อือฮึ ครับ ใช่ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราเห็นเป็นข่าวครึกโครมก็เรื่องแบบว่านมจากเต้าดิลิเวอรีใช่ไหม
ซึ่งไม่ค่อยดี ครับ ใช
ที่ขับรถไปแล้วก็นัดหมายสมาชิกที่เข้ามาแล้วก็มาเปิดเต้านมให้ดูดกันเลย
่ ครับ ครับ ให้บริการ FC เฉพาะ FC นัดหมายกันแล้วก็คิดตังค์
เออ ครับ เออ ครับ
คือมองในมุมของ Create เนี่ยโอ้โห Creative นี่สุดยอดมาก แต่มองในมุมก็มันกระทบสังคมเนี่ย
อืม ครับ
ต้องถามว่า เรามีภาครัฐตรงไหนหน่วยงานตรงไหนออกมาพูดเรื่องพวกนี้ยัง
อืม
หรือว่ายอมรับได้แล้วก็ปล่อยไปแต่ก็มีนะฮะรู้สึกมีโดนโซเชียลมาหนักๆเขาก็ไป
อืม อืม
ไม่แงะ ลายที่เชียงใหม่หรือไงครับที่บอกว่า
ครับ อืมครับ
ให้ดูดนมอะไรเนี่ยก็เขาออกมาขอโทษแล้ว
อะฮะ
นะครับ
อะฮะ
แต่ว่ามันเป็นวิธี
ครับ
คือไม่รู้จะหารายได้หรือหาเงินทางไหนแล้วก็อาจจะคิดอย่างนั้นนะครับ
ครับ
อืม ครับ
มันก็โยงกลับไปสู่โจทย์ที่ตั้งวันนี้ของพี่บวยแหละมันก็คือเรื่องเศรษฐกิจเรื่องความเป็นหนี้
อะฮะ เออ ครับ
เรื่องไม่มีจะกิน
อืม
อืม
นะจะไปลักวิ่งชิงปล้นก็ไม่ได้เดี๋ยวตำรวจจับจะไปค้ายาก็ไม่ได้
อืม อืม
ทำของเถื่อน
ครับ
เข้าบ่อนก็ไม่มีจับหมดอะไรปิดหมดเลยมันก็เลย
อืม
ครับ
ที่สุดมันก็เลยมาเรื่องเซ็กเรื่องเพศ
อะฮะ ครับอา
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีอยู่แล้วนะไม่ใช่ไม่มีนะ
อือฮึอือฮึ
แต่มัน ไม่ชัดไม่แรง ไม่ตรงๆแบบนี้
ครับ
ไม่หลากหลายเท่า
นะครับ
อะฮะ
นี้
ครับ
มันไม่หลากหลายแล้วไม่ create ขนาดนี้
<laughs> ไม่มีนวัตกรรม
เออ
<laughs> ไม่มีนวัตกรรมเท่านี้
บอก create แบบขับรถไปจอดแล้วก็
ครับ
ถ้าน้องเขาไม่
ใช่
ครับ
ถ่ายกล้องนะไม่ทำ YouTube นะ
อืม
ไม่มีใครรู้เลยนะอาจารย์
ถูกครับ ถูกใช่ใช่
อืมอะฮะ
เขาก็ทำมา
ใช่
ครับ
หากินเขาก็รับ
อืม
อะฮะ
ลูกค้าไปวันสองวันสามวันวันละลาย
ครับ
อืม
สองลายห้าลาย
อืม
นะ
ครับ
ไม่มีใครรู้
อะฮะ
หรืออย่างน้องที่ทำอยู่ล่าสุดที่บอกเป็นห้องปิดคิดหัวละ 2,000 เนี่ย
อืม ครับ
ครับ
เออ
ถ้าเขาไม่มาเปิดเผยเราก็ไม่รู้นะ
อ่าใช่ครับใช่
ครับ อะฮะ
ใช่ไหมครับ
เออ
มันก็เป็นเวทีหนึ่งที่เขาหาเงินที่เขาคิดว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งที่พร้อมจ่าย
ครับ อืม
มีคนกลุ่มหนึ่งที่
อืม
อืม
อยากเห็น หรือเรื่องราวลับๆลับๆลึกๆอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเพศ
ครับ
ลับๆลึกๆเป็นสิทธิ์แบบของไม่เคยเห็นอันซีนเงี้ย
อือฮึ อืม ครับ
นะครับก็อาจจะมีไม่ได้ปิดเป็นห้องปิดเก็บตังค์แต่ก็จะกลายเป็นเหมือน
อืม
มีคนดูเยอะเขาก็จะได้รายได้จาก YouTube
ใช่
นะครับไปดูแบบ
อืม
เสีย
พิสดารพิสดาร นะครับไปเอา
อืม
ครับ
ตั้งกล้องวิญญาณเกี่ยวกับความเชื่อ
เออ
เห็นไหมฮะ
ครับ
เขาจะ create เพื่อที่จะเปิดช่องทางในการเป็นสื่อ
อืม
แบบโซเชียลมีเดียแล้วมีรายได้
อือฮึ
เพราะเขาเห็นว่าตรงนี้
อืม
หลายคนก็มาเป็นยูทูบเบอร์นะครับ เพื่อหารายได้ในยามที่ไม่มีดารานักร้องนักแสดงช่วงนี้ที่โดน
ครับ อืม
กระแสโควิดก็ไม่มีงาน หลายคนก็ผันตัวเองไปเป็นยูทูบเบอร์แล้วมีรายได้เดือนก็เป็นล้านก็มี
ครับ อ๋อครับ
นะครับอย่างดีเจบางคนที่เขาดังเนี่ยเขาไปทำ unseen เช่าเรือออกทะเล
อืม อือฮึ
ไปดูวิถีชีวิตไปดูอะไรดิบๆอันนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นการอาศัยช่องทางของโซเชียลมีเดีย
อืม
ซึ่ง
อืม ครับ
โดยส่วนตัวผมเห็นด้วยเลยว่าคนเรามันต้องดิ้น บางคนทำโรงแรมบางคนอย่างล่าสุดเนี่ย
อือฮึ
ไปวิ่งขายน้ำมันปาล์มอยู่ที่ชุมพรเนี่ย แล้วก็รายได้ไม่พอ
อา
หนี้สินอีก
ครับ
ก็มาปรึกษาว่าจะทำอะไรแล้วก็ไล่ได้คุยไปคุยมาคุยมาคุยไปไอเดียมันตรงกันเพราะบอกว่าเขาก็คิดอยากจะหาช่องทางโซเชียล
อืม อืม
แล้วเขาก็มีเพื่อนทำประมง
อา
นะ
ครับ
แล้วก็เคยลงทุนแล้วซื้อเรือมาจอดเพื่อจะรับกรุ๊ปทัวร์ไปดำน้ำดูปะการัง unseen
อา
แต่มันเจ๊งซะก่อน
ครับ อืม
เรือจอดอยู่
ครับ
เราก็คุยกันแล้วก็บอกคุณเป็นยูทูบเบอร์ไปได้ไหมเขาบอกเนี่ยเขาเคยคิดแต่เขาไม่กล้าลอง
อืม อืม ครับ อา
เราบอกผมคิดว่าดีกว่ารอสถานการณ์เศรษฐกิจนะ ผมว่าอะไรที่มันทำได้ทำเถอะ
อืม
เขาบอกเนี่ยเขาจะไปรับอาหารจากอะไรแปรรูปทะเลแปรรูปจากโรงงานมาขายเราบอกทำได้ก็ทำไป
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิด
อา
สิ่งที่คุณทำเพิ่มได้ในเวลาที่24ชั่วโมงเท่ากันเนี่ยการเป็นยูทูบเบอร์และการเอากล้องติดใส่เรือประมงแล้วไปดู
อือฮึ อืม
unseen เลยเนี่ยคุณอาจจะกลายเป็นยูทูบเบอร์ที่มียอด
อืม
รายได้ขึ้นมา
อืม
แล้ววันหนึ่งคุณอาจจะใช้ตรงนี้เป็นประโยชน์ในการทำมาค้าขายอย่างอื่นได้
อืมอะฮะ
นี่ก็คือสิ่งที่แนะนำว่ามันเป็นเรื่องในโลกปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้
ครับอะฮะ
แต่ว่าอาจจะมีหลายคนรวมทั้งน้องคนที่ทำเรื่องพวกนี้คิดมุมกลับ
อืม
เป็นคิดในเรื่องสิ่งที่คนอยากดูเรื่องเซ็กเรื่องเพศ
อืม อืม
ก็ unseen จริงๆนะ
ครับ
มัน unseen
อะฮะ
ใช่ไหม
<laughs> มันก็ unseen หนึ่งอืม
เออ
สมัยหนุ่มๆเราซื้อหนังสืออะไร
ครับ
ครับ
หนังสือปกขาวแอบดู
อืม
อะฮะ
ใช่
นะครับในห้องเรียนเราฉีกกันคนละหน้าแล้วมาต่อกัน
อืมอืม
<laughs> แหมย้อนความหลังเห็นภาพเลยนะ
ไปสนามหลวงเลยเรียกว่าสนามหลวงใช่ไหมแล้วก็ไปซื้อ
<laughs>
อันนี้คือ unseen เราก็อยากแอบดูไง
อืม
อืมอะฮะ
แต่ยุคนี้มันไม่ใช่แล้วเพราะ
อ่า
ครับ
ฉะนั้น ถ้าเกิดคิดว่ามันอาจจะกระทบกับสังคมเนี่ย ก็ต้องอยากจะมีปรามกันมีอะไรกันนะครับ
อืม ครับอะฮะ
แล้วแต่ว่าทางหน่วยงานที่มีหน้าที่ นะครับหน่วยงานที่มีหน้าที่
อืม
มันอาจจะต้องออกแรงหรือทำงานมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่า
อือฮึ ใช่
กระทรวงอะไรคุณมีกระทรวงอะไรไหมอาจารย์กระทรวงดี
ใช่ เออกระทรวง DES
เป็นต้น
กระทรวง
กระทรวง
อะฮะ
วัฒนธรรมกระทรวงดี
วัฒนธรรมอะไรเงี้ยมีไหม
ใช่ครับ
ครับ
ต้องเข้ามาครับ
อือฮึ
นะครับหรือว่าจะ
แต่ว่า
คือแต่ถ้า
ให้
ถ้า
จะใช่ไหมจะบล็อก
อืม อืม
คอนเทนต์แบบนี้เนี่ยกระทรวง DES เนี่ยควรจะเข้ามามีบทบาทสำคัญนะครับ
ครับ อืม
สื่อสารผ่านไปที่โอเปอเรเตอร์ทั้งหลายทั้งปวงให้
ครับ
detect คอนเทนต์แบบนี้แล้วบล็อกทันทีนะครับ
อืม ครับ
ผมก็ยังไม่เห็นความตื่นตัวนะเพราะว่ามันไม่มีผลกระทบในเชิงการเมืองกับ ขั้วการเมืองไงอาจารย์อย่างที่บอก
อ่าใช่ถูกต้องถูก
มันไม่กระทบผลประโยชน์
อืม
ทางการเมืองของกลุ่มที่มีอำนาจหน้าที่
อืมอืม
นะครับมันเป็นเรื่องของสังคมก็ปล่อยมันไปมอมเมากันไปนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่แหลมมาการเมืองเนี่ยก็จะถูกอ้าว
อืม
Fake News Center ไป detect นู่นนี่นั่นและ
อ่าใช่ก็
ทีเรื่องแบบนี้เนี่ย Fake News Center ไม่ทำงานนะครับ
จะไปทำ แบบนั้นนะครับ ครับ
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้านี้เราจะพบว่าแม่ค้าออนไลน์
นะฮะ
เขาก็ต้องมีการรีวิวไลฟ์สดถูกไหมครับ
ใช่ใช่
อืม
แล้วก็สารพัดขายเลยของกินของใช้เสื้อผ้าของแต่งกายเครื่องสำอางก็คือต้องการรีวิวของจริงๆ
ครับ อืม อือฮึ ครับ
อืม
มันก็ไปถึงอะไรจากเปลือกนอกกลายเป็นชุดชั้นใน
อา
แล้วก็ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยจนกระทั่งแม้กระทั่ง
ครับ อืม
หมายเดี๋ยวพูดแล้วกลายเป็นว่าเดี๋ยวหาว่าผมติดตามเรื่องนี้เป็นหลักไม่ใช่นะ ออกตัวก่อนนะ
<chuckles> ใช่ๆเชื่อ
มีคนส่งมาให้มีคนส่งมาให้
เชื่อว่าใช่ <chuckles>
<chuckles>
เราต้องคอยแนะนำ SME แล้วก็เลยต้องศึกษาเขาบ้าง
อะฮะ ครับ
ครับ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่อง
อะฮะ
เพศสัมพันธ์อย่างเงี้ย
อือฮึ
เดี๋ยวนี้เขารีวิวขนาด ทำเรียกว่ามีเพศสัมพันธ์สดให้ดูโดยไม่เปิดหน้านะ
อืม
อืมอืม
แล้วก็ใช้อุปกรณ์นั้นแล้วก็ขายเลย
ครับอะฮะอะฮะ
โปรโมท มันไปขนาดนี้แล้ว
เออ
มันไปขนาดนี้แล้วคำถามคืออย่างนี้มันทำได้ก็เขาก็มีคนทำตาม
อะฮะ ครับ อืม
แต่ถ้าทำไม่ได้หรือไม่เหมาะมันก็คงต้องมีหน่วยงานที่ take action เร็วๆใช่ไหมครับว่าเฮ้ยมันเลยเถอะนะจะเป็นภาพแอนิเมชันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิด
อือฮึ อืม ครับ อืม
เล่นสดทำสดทำจริง
ครับ
เสียงจริงไลฟ์จริงๆอย่างเงี้ยมันได้หรือเปล่า
อืม อือฮึ ครับ
เพราะว่ามันก็มีคนดูอยู่แล้วก็เลียนแบบต่อ
อือฮึ มันต้องไม่ได้อะฮะ
เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
คือเราจะตอบบอกว่าเราสมมุติเราบอกว่าผมบอกไม่ได้พี่บ๊วยบอกไม่ได้
อืม อืม
แล้ว เราเอาอะไรมาเป็นตัววัดว่าให้อันนี้ไม่ได้ก็ในเมื่อหน่วยงานรัฐที่เขามีอำนาจเขายังเฉยๆเขายังไม่มี
อืมก็นี่ไง
feedback อะไรอ่ะ
ครับ
ครับ
แล้วเราเป็นแค่คนจัดรายการมาคอมเมนต์กันบอกเฮ้ยน้องทำงี้ไม่ได้
เออ ครับ
อืม
อืม อือฮึ
น้องเขาบอกเขาทำไม่ได้แล้วใครมาบอกเขาว่าไม่ได้มันผิดตรงไหน
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนต้องมีอำนาจหน้าที่
ก็คืออย่างน้อยก็คือ อะฮะ
ต้องแสดงออกต้อง
อืมใช่
หรือว่าไม่ได้มันล้ำเส้นตรงไหนก็ต้องบอก
ครับ
เพราะผมก็เชื่อว่าน้องเขาความคิดแรกเริ่มเขาอาจจะไม่ได้คิดอยากจะทำแบบ
ครับ
ขนาดนี้เพราะว่าน้องแหมผู้หญิงเขาก็มีนะครับ
อะฮะ ครับ อืม
มีครอบครัวมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ